สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรหน้าใสอมชมพูหน้าขาวไวมากนะคะใครที่ผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะลงทุกๆวันนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราคือแตงโมนะคะ ในส่วนของแตงโมเขาก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E นะคะซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่ทรงพลังสามารถปกป้องผิวจากการทำลาย จากแสงแดดจากสภาพสิ่งแวดล้อมและลดความเครียดของผิวได้ด้วยนะคะ เพิ่มเพิ่มความชุ่มชื้นและเติมน้ำให้กับผิวนะคะเพราะเนื้อแตงโมมีส่วนประกอบด้วย มีส่วนประกอบเป็นน้ำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจึงช่วยให้ จึงช่วยลดอาการแห้งของผิวเรานะคะทำให้ผิวเรา ที่ลอกเป็นขุยให้กลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื้นอีกครั้งนะคะ ให้เรา นำแตงโมไปขูดหรือไปปั่นหรือไปบดยังไงก็ได้นะคะเพราะเราจะใช้เฉพาะน้ำแตงโมนะคะ นี่นะคะ คือน้ำแตงโมที่เรากรองออกมาแล้วนะคะเขาก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยนะคะน้ำแตงโมนะคะ เราจะใช้น้ำแตงโมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือว่าใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่เนาะ หนึ่งช้อนชา ของน้ำแตงโมเนาะ ตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเรากระจ่างใสนะคะและช่วยลดเลือนริ้วรอย ต่างๆเลยนะคะช่วยให้ผิวใสอย่างไวอย่างรวดเร็วช่วยสมานแผลรักษาสิวรักษา สารพัดประโยชน์เลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา ถ้าเขา เหลวเราก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ ตัวนี้คือกลีเซอรีนนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในส่วนของกลีเซอรีนเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใส จะเพิ่มวิตามินให้แก่ผิวนะคะ ในส่วนของกลีเซอรีนเนาะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถามว่าเอามาจากไหนสั่งมาจากเว็บไซต์ Amazon นะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ กลีเซอรีน นี่ค่ะ เวชภัณฑ์เครื่องสำอางเขาจะนิยมเอาไปเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกลีเซอรีนเนาะ ตัวนี้คือวิตามิน อี ใครมีแบบเม็ดแบบแคปซูลใช้หนึ่งเม็ดนะคะหนึ่งแคปซูล หรือใครจะเพิ่มมากน้อยได้ตามต้องการนะคะ เพราะเราทำใช้เองเนาะ ในส่วนตัวมีแบบเป็นน้ำก็จะใช้เป็นน้ำนะคะ ถามว่าเอามาจากไหนแบบเป็นน้ำแบบนี้ ซื้อตามร้านขายยานะคะ เขามีขายนะคะ ถ้าไม่ อ่า ไม่เห็นตามร้านขายยา แต่ ตามร้านขายยาจะมีทุกทุกร้านเลยนะคะ ในโซนของต่างประเทศเนาะเขาจะมีขายนะคะ ถ้าไม่มีก็สั่งในเว็บไซต์ Amazon ก็ได้ eBay ก็ได้เลยนะคะ ส่วนวิตามิน อี เขาก็จะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ ให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง หยดหรือ หนึ่ง เม็ดนะคะ หรือใครมีวิตามินตัวอื่นก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ สาม หยดก็ประมาณ หนึ่ง เม็ดเนาะ ใครมีตัวไหนก็ใช้แทนได้เลยนะคะ ใครใช้อยู่แล้วตัวไหนก็เอามาแทนได้นะคะ เพราะว่าการทำครีม ดี ไอ วาย ส่วนผสมมันไม่ตายตัวนะคะ เราอยากเอาตัวไหนมาใส่เอาตัวไหนมาเพิ่มได้เลยนะคะ ครีมตัวนี้เราใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ เก็บในอาทิตย์ อ่า เก็บในตู้เย็นได้ไม่เกินสิบวันนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตเอาเขาเสียไหม ถ้าเขาไม่เสียเราก็ยืดอายุเขาได้ต่อนะคะ นี่ค่ะ เนื้อของเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสีออกชมพูชมพูชมพูเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใครอยากมีผิวใสอมชมพู ทำใช้เลยนะคะ หน้านี้แตงโมถูกมากๆเลยค่ะ ในโซนของต่างประเทศ แตงโมกำลังถูกเลยนะคะ ซื้อมาทำเลยค่ะ วิตามินเยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนของแตงโมอย่างที่บอกสรรพคุณไปแล้วนะคะ หอมแตงโมค่ะ สังเกตเอาเวลาที่เราเอามือไปคั้นแตงโมเล็บของเรายังขาวมือของเรายังขาวเลยใช่ไหมคะ เออ นี่แหละเรามาทาหน้าแล้วหน้าเราทำไมจะไม่ขาวเนาะ ไปดูสูตรมาจากต่างประเทศค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ที่เราจะลงทุกๆวันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำใช้นะคะ ใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ